ในวิดีโอนี้ผมจะมาผจญภัยในโลกของ Backroom ในการที่ผมมีไข่ดาวไปด้วย เขาจะช่วยผมออกจาก Backroom ได้หรือไม่ไปดูกันเลย เหมือนว่าตอนเนี้ยเรามาบ้านร้างไหมครับเหมือน บ้านร้างไหม
ล่าท้าผีอะเราไม่มีอะไรทำเรามาล่าท้าผีเล่นนะ
มันให้ เออมันให้เราเดินไปดูอะ
ล่าท้าผีอะไรไม่มีเครดิตด้วยวะ
<laughs>
ว่าแล้วมันมีไฟฉายวะ
เออนี่กูมีไฟฉายคนเดียวนี่มาตามกูมามึงเห็นแสงปะจากไฟฉายกูอะ
เห็น
แล้วทางเข้ามันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เอออยู่ไหนวะ
ทางเข้ามาอยู่ตรงไหนอะ
อ่ะเราอาจจะหมอบได้ก็ได้
ฝั่ง มองไม่ได้อะอุ้ยนี่เจอแล้วทางเข้าอยู่นี้แฟมลงมาเลย
เออ โอ้ย
นี
โอ้ยมานึง่
ทำไมวะ
กูกดกระโดดไม่ได้โอเค
อ๋อ stamina อยู่ด้านล่างแฟมมึงเห็นปะ ที่เป็นหลอดเลเวลอะ
อ๋อ
เออถ้ากดกระโดดมันจะนั้นมันจะลด stamina อย่างเยอะอะเหมือนตอนนี้เรามาบ้านร้างแฟมนะ
โอเค เอ๊ะบ้านคุ้นๆบ้านเหมือนในคนที่ใส่แว่นนะ
บ้านร้าง เนี่ย บ้านน้ำ
บ้านน้องน้ำ
เฮ้ยแล้วตอนนี้เรามาหลังบ้านตอนเนี้ย โอ้ย
นี่เราบุกบ้านคนอื่นนะเราไม่โดนจับอะ
เออไม่เราลักขโมยเข้ามาเว้ย
ลักเล็กขโมยน้อย
โอ้ยจะมาขโมยบ้านเขาบ้านเขาไม่มีอะไรให้ขโมยเลย ว้า
ที่มองไม่เห็น
ว ตอนนี้ไอ้เอามามึงเห็นแสงกูใช่ปะ เดี๋ยวเราเริ่มดูจากชั้นล่างก่อนไหมแฟม ชั้นล่าง
เออ
อุ้ยมันมีทางลงอุ้ย
ทางลงอะไรวะ
แฟม มาดูนี่ดิ
ฮะ ไหน
เนี่ย
เฮ้ย
ลองซูมเข้าไปดิ
รหัส
01412100400400320ช่างมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ เราจะลงชั้นล่างเลยไหมหรือว่าเราจะไปตรวจสอบด้านบนก่อน
ไปแล้วบนก่อนก็ได้
เออแล้วก็เดี๋ยวค่อย
เผื่อมีแบบ
อุ้ยหนืดจัดแล้ววันนี้มึงใส่รองเท้าอะไรวันนี้แฟม
เหี้ย กูใส่รองเท้าไนกี้เอ็นจอแดน
<laughs> บ้านรวยซะด้วย
เพื่อความวิ่งเร็ว
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้อ่ะตอนนี้เหมือนทางสุดท้ายมันก็คือทางด้านล่างนั่นแหละโอ้ยก้มก้มเมียก้มได้
เออ ไป
เฮ้ย อะไรนี่แฟมมึงอยู่ไหนนี่
คน เฮ้ยเหี้ย
<laughs> คืออะไรอะ
อี
checkpoint แรกโค้ด
เอ้ย
ใช่ไหมอุ้ยมันคนละโค้ดกันแล้วนี่เราตกมาอยู่ที่ไหนเนี่ย
เอาเมื่อไหร่เนี่ยกูยังไม่เจอ้ผีเลยโดนอะไรลากวะ
โอ จะมาล่าท้าผีแต่แล้วโดนผีล่าอุ้ยนี่ไง
นี่มัน The Back Room มัน The Back Room
แฟมเราเดินดมๆอยู่เราตกมา Backroom เฉยเลย
เออ
ไอ้กูว่าเราต้องหาทางออกให้ได้ว่ะจาก
โดนผีหลอก
Backroom นี่โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวมึงดูทางด่ะเดี๋ยวเราจะไปทางไหนก่อนขวาก่อนเนาะแฟมแต่มึงไม่มีไฟฉายนะ
เออ
<laughs>
ทำไมมันให้ไฟฉายกูไม่ได้วะ
เฮ้ย
ไม่กูดืดกูดืด
แฟม อย่าตื่นตูมแฟมเฮ้ยแฟม
เฮ้ยมีห้องมีห้อง
เออเนี่ยแต่ว่ามันมีตัวนั้นอยู่ใช่ไหม แฟม
เออมันดักอยู่
เราไปไม่ได้อ่ะเราลองไปตรงอื่นกันไหมโอ้ยตรงนี้มันเชื่อมต่อไปห้องนั้นอย่างเดียวอ่ะมีอะไรอ่ะแฟม
ถ้ามี
นี่
ไม่มีให้อ้อมเหรอ
เราลองอ้อมไปฝั่งนู้นดู มันยืนดักรออยู่อ่ะเราลองไปทางนี้ไหม นั่นน่ะมันยืนมองมึงอย่างแฟม
แน่จริงก็มาสิครับแน่จริงก็มาสิครับ
<laughs> โอ้ยนี่เราอ้อมมาทางนี้ดูแฟมโอ้ย โอ้ย
ฮะ
แฟมกูโดนเอ้ยแฟม พี่กูโดนอะไรไม่รู้
เฮ้ยกูนึกว่ามันตามหลังมากูวิ่งหน้าตั้งเลย
ไปกูว่ามันเหลือทางเดียวแล้วอ่ะก็มันไปแล้วเว้ย
เฮียขนลุกสู้
ก็มันไปแล้วเว้ยแฟมนี่โดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
แล้วถ้ากูเล่นคนเดียวนี่กูว่ากูช็อก
อุ้ยแฟมมันนั้นกูไม่เลิกเลยมันเหลือแค่ทางเดียวแล้วลองย่อไปได้ไหมหรือ
อ๋อถ้าเข้าใกล้มันเป็นแบบนี้เหรอ
หรือว่ามันต้องมีคนล่อคนนึงวะ โอ้โหแต่ตอนนี้กูเข้ามาใกล้เรื่อยๆละ เอ้ยมันอาจจะบั๊ก
โอ้ยโอ้ย
กันได้นะเว้ย
โอ้ยมันหายมันหาย
แฟม
ป้อป้อ ป้อ มันหายป้อ
กลับมาจุดเดิมมันหายใช่ไหมเมื่อกี้
ใช่มันหาย
แสดงว่า
หายแล้วก็ไม่รู้หายไป
มันต้องมีคนล่อเว้ยเชื่อกูเพราะว่าเมื่อกี้ กูคิดว่ามันบั๊กกูเลยลองเข้าไปดูสรุปมันไม่ใช่เว้ย
น่าจะบ้าจริงไหมที่มันยืนข้างกำแพง
เดี๋ยวลองไปเช็คใหม่ไหม
อ่ะฝั่งไหนแล้ววะ
ฝั่งนี้นี่เฮ้ยมันหายแฟมรีบไป
เฮ้ยนี่
เนี่ยมันคืออะไรอ่ะ มันเป็นจดหมายอ่ะเอ้า
จดหมายจากใคร
ทำอะไรไม่ได้เลยตรงนี้
รถเออ
กี้โดนไปแล้วหนึ่งทีตรงนี้มีทางไปไหมไม่มีแต่ว่ามันหายไปแล้วนะ ลองไปทางนี้ไป ลองเดินไปเรื่อยๆและจากนั้นผมก็เดินมาเรื่อยๆแล้วก็เจอทางตันไม่หยุดเลยนะทุกคนมันตัน
ไอตอนจุดเริ่มต้นอ่ะมันมีทางเล็กๆอยู่เว้ย
หลง ใช่เหรอ ลองไปไหมไป
ใช่
ห้องนั้นเราลองเช็คละไม่มีอะไรเฮ้ย แป๊บเราเข้ารูอะไรมานี่
ไม่รู้ว่ะ
เฮ้ยมีทาง
เฮ้ย เอาว่ะ
ไป มีทางเฮ้ยเป็นห้องกระจก
สวย
ปุ่มนี้ทำอะไรได้แป๊บไหนลองกดดินี่ปุ่มเนี้ยนี่
อ๋อมันเป็นกระจก
อ๋อ ก็ว่ามันคือยังไงวะ งงว่ะ
มันเป็นกระจกอะสะท้อนพวกกูอะ
อ๋อ แต่พวกกูไม่เห็นตัวเองนี่
พวกกูมีตัวตนอยู่ไหมโอ้เก้าอี้
เฮ้ยมีเก้าอี้
ใครมาเล่นม้านั่งแถวนี้อะไรวะเก้าอี้ร้องเพลง
แล้วหรือว่าเรามานั่งนี้ชิวๆเลยไหมไม่ต้องไปละ
เปิดโฆษณาไข่ดาวด้วย
<laughs> ไปเว้ยแฟมเราต้องไปกันต่อ
รู
อันนี้มันก้ม
รูอะไร
มีอะไรไหม
มันเป็นท่อ
แฟมไฟดับอ๋อ แล้วแบตหมดเฮ้ยเหมือนเรามาห้องต่อไปแล้วปะ
น่าจะใช่แต่ห้องต่อไปมันต้องขึ้นทางท่อหรือเปล่า ขึ้นท่อแบบ
แต่ว่าตรงห้องนี้มันมีเศษไม้ละดูดิเศษไม้กูขอมาเช็คบล็อกอิฐนี่ก่อนแล้วประเด็นคือของกูมีไฟฉายให้คนเดียวไง
เออ
<laughs> เฮ้ย แฟม
รู้อะไร
ไม่มีอะไรเลยอะลองดูดิตรงนี้ตันละ
โอ้โห
ตันละตรงนี้แฟมเฮ้ยมีรูแคบๆอีกแล้วแต่ตัวนั้นหายไปเลยอะรู้สึก
อาจจะไปดักรอพวกกูอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวลองวิ่งมาฝั่งนี้ดูมาเลยแฟมเชียร์แล้วมีไฟฉายคนเดียวอย่างลำบากอะ โอ้ย
เฮ้ย
เป็นทางไปเป็นทางไปเป็นทางไป
ที่ใหม่ ทางออกทางออกทางออก
โอ้ย stamina ลดอันนี้
เฮ้ยเทียน
ใช่ checkpoint เราเจอ checkpoint แล้วแฟม
เช็คดิรออะไร
โอ้ยกูติด
พอกระโดดแล้วมันจะลด
มันจะไปยากตรงไหนวะขอชาร์จ stamina ก่อนตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เนี่ยพอกูกดวิ่งแล้วมันหนืดอ่ะอีดีมันก็หนืดอ่ะ
ไหนกูลองลงไปใหม่ดิ
โอ้ย แฟม โอ้ย
ฮะ
แฟม มึงลองมาอันนี้ดู
ฮะ
แต่กูยังไม่ checkpoint เลยอ่ะกูขอไป
มีอะไรบ้าง
checkpoint ก่อนกูไปไม่ได้แฟมเจอกูที แค่กระโดดง่ายๆเอง
มัน ไอ้เหี้ยเดินขึ้นบันไดแล้วกูเหนื่อย มึงต้องเดินวนวนไปเรื่อยๆเว้ยถึงจะเพิ่ม stamina แล้วก็โดด
โอเค
เออนั่นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีทางต่อนะ อ๋อมันเช็ครวมฮะ
มืดมืดโอเคส่องเลย
เหมือนมันเช็ครวมอ่ะแฟม checkpoint รวม
ฮะ
เฮ้ยแต่กูได้ยินเสียงแล้วเฮ้ยเรามาด่านต่อไปแล้วนี่
เออมันเช็คตัว
checkpoint ที่2แล้ว
ไอ้ก็ไอ้ฝั่งนู้นน่าจะเป็นด่านตึก
ใช่ไหมไป
ใช่
มีกล่องไม้ด้วยตรงนี้ปลากลัวปะรู้สึกตรงนี้
ใช่
ปึ๊บเดี๋ยวรอก่อนโอ้ยเฮีย stamina
เหนื่อย
เนี่ยได้ละ มาเลยแฟมได้ปะ
อะไรเติมก่อนโอเค
โอเคตรงนี้มันมีรูด้วย อย่าลงไปนะ
ลงไป
<laughs>
<laughs> เออก็ตีได้นะ
ตีได้กูเกมนี้เหมือนเป็นห้องอะไรอ่ะแฟมตรงนี้มีประตูด้วยดูประตูอย่างสมจริงอ่ะแฟม
โอ้ยสมจริงเหลือเกิน
<laughs> เปิดลองเปิดดิเปิดได้ไหม
ประตู PNG
เปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้
ตรงนี้มีปุ่มด้วยเฮ้ยมีรูอีกเหรอไม่มีอะไรเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เปิดได้ไหมกล่องนี้
ล่วง เปิดไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเลื่อนได้
ใช่หรอ
นี่
ไหนลองเลื่อนมาก่อนเผื่อได้ใช้
เลื่อนไปไหนวะ
เดี๋ยวลองอันนี้มันเหยียบก็ไม่ได้นะแล้วมึงเลื่อนอยู่อะไหนลองเลื่อนมาก่อนก็ได้เผื่ออาจจะต้องใช้อ๋อ ใช้เพื่ออันนี้แฟมขึ้นตรงนี้ลากมาเลยลากมาเลยลองตกนะลองบล็อกตกนะ
โอ้โห
ต้องมาทางนี้ต้องมาทางนี้เดี๋ยวได้แล้วไหมแฟมอุ้ยสวย และในตอนนี้ผมก็จะทำการลากกล่องนะทุกคนเพื่อให้ไปต่อทางนะจะได้มีทางขึ้นไปอีกด่านหนึ่งนะทุกคน
โอเค
นะบล็อกสีแปลกๆนะ
สวย
ได้แล้ว let's go
ด่านต่อไป
อุ้ยฝั่งนี้มีเก้าอี้ล้มดูไม่ได้แต่ว่า
เฮ้ยเข้าได้เขาไม่ได้
ก็มันมีแล้วแหละรอบเนี้ยคุณซูมไปฝั่งนู้นตรงนั้นมีกล่องจดหมายแล้วก็พร้อมกับป้ายอะไรอะตรงไปเลี้ยวอะ
ไม่ใช่วะ ตัวอักษรกลับด้าน
ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยแฟมทางกระจกเนี่ยดูดิก็มีอะไรเมื่อกี้มาเช็ค
นี่เราอยู่ที่ตึกแล้ว
เหมือนเป็นตึกอะกูขอมาเช็คฝั่งนี้นึงมึงมองเห็นใช่ปะ
โอเค มองเห็นอยู่มีไฟอยู่
เอ้ยมันเป็นตึกแบบเรียงกันเลยอะแฟม ตรงกูอะเอ้ยกูมา
กูดักกูไม่อยู่แล้ว
Backroom มันต่อไปอะแฟมทำไมแฟม
ที่กูไป
นี่เดี๋ยวกลับไปรับ เฮ้ยแต่เสียงดูฟังเสียงดิตรงนั้นฝั่งนั้นมีอะไรบ้างแฟม
ไม่มีอะไรเลยมีแต่ลิ้นชัก
นี่มาฝั่งนี้เปิดได้ปะลิ้นชักเปิดได้ปะ
ไม่ได้
โอเคนี่มันเหลือแค่ฝั่งนี้ละฝั่งนี้น่าจะไปต่อแล้วนี่ ดูดิ
stage 2อะ
เออมันเป็นให้เดินไปด้านล่างเดี๋ยวลองเช็คห้องนี้ก่อนตรงนี้เป็นห้องประชุมอ่ะกับกระจกตรงนู้นภาพก็ไม่มีอะไร เราลองไปห้องนี้ดูโอ้ยแปมมีประตู
ออโต้ไม่สมจริงแล้ว
ไปลอง
ขี้เกียจทำสมจริง
<laughs> เอาลองเปิดประตูที่เปิดได้ปะ
โอ้ว้าว โดนหลอก
<laughs> เฮ้ยทำไมไฟฉายมันเบาลงวะอ่ะเปิดใหม่ อันนี้ได้ละตรงนี้คือที่ไหนเนี่ยไม่น่าเลยแฟมโอ้ย
โอ้ยด้านบนว่ะ
เออมันเป็นส่วนของด้านบนตรงเนี้ยอ๋อแล้วก็ให้ข้ามไป
อุ้ย ฝั่งนี้ละ
อุ้ยแต่มันโล่งมากเลยอ่ะแฟม
เออ
โอ้ย
ไม่ปลอดภัยเลย
กูได้เสียงอะไรไม่รู้ ได้เสียงมาจากฝั่งโน้นอ่ะ
แล้ว บ้านใครไม่รู้
อุ้ยแฟมอยู่เสียงก็เงียบ
เออเสียงเงียบไปแล้ว
เออลงไปไหม
รองเท้าไนกี้กู
<laughs>
วิ่งเร็วแน่นอน
ไปแป๊บแล้วลองไปเช็คไหนก่อน
บ้านเฮ้ยตรงนี้ก่อนดีกว่าใกล้ๆ
เออ มันไม่มีปุ่มนะแต่ว่าด้านในมีอะไรปะ
ไม่มี
เดี๋ยวลองเอาไฟฉายส่อง
บ้านก็ได้บ้าน
ไม่มีอุ้ยแต่เสียงมันเงียบไปแล้วอ่ะ มุมจุดนู้นก็ไม่มีอ่ะใช่ไหมมันคือลิฟต์เหรอไปเปิดเฮ้ยเปิดลิฟต์แฟม
ลิฟต์เหรอมันคือลิฟต์ อุ้ยของจริงว่ะ ลิฟต์ของจริง
ลงอะถึงอะตอนนี้มีชั้นหนังสือใช่ปะ
เฮ้ยมันเป็นท่อเหรอ มันอยู่ในท่อ
ตอบ เฮ้ย แฟม
น็อต
<laughs> แล้วมีเทียนเหมือนไว้อะไรอ่ะนี่ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยไม่ได้ไปแฟมมันเหลืออีกทางนึงละเราลองไปดูอีกทางนึง ทำไมแฟมเจออะไร ตัวมา
เฮ้ยเสียงอะไร
ทำไมแฟม
เสียงอะไรเสียงอะไร
ทำไม
เสียงอะไรไม่รู้
ไม่ได้ยิน คือไม่ได้ยิน
เฮ้ย
<laughs> คือได้ยินเสียงแต่ท่อ
เออใครอะไรวะน่ะ
คือได้ยินเสียงแต่ท่อ แบบเหมือนเราอยู่ด้านในอะไรสักอย่างอะด้านบนอุ้ยมันด้านบนดิแฟม
ทางออกทางออก
เป็นท่อด้านในท่อปะเหมือนเราอยู่อะ
เฮ้ยใบพัด ท่อน้ำทิ้งอ่ะ
เออ emergency next
ฮะ
อุ้ยเปลี่ยนละตรงนี้ไม่มีอะไรเลยตอนนี้เดี๋ยวเหมือนให้เดินไปตามทางไปเรื่อยๆโอ้โหมีทางแยกแล้วไปด้านซ้ายก่อนไหมเดี๋ยวด้านขวาเออด้านขวาก่อนดีกว่าแฟมไปเช็คก่อน
ไอ้เหี้ย ผีอยู่ไหนวะ
หลังจากโดนรอบนั้นปุ๊บหายเลยอะ
ไม่มีอะไร เออผีหายไปไหนวะหายไปเลย
อุ้ย
ไปละปะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมแฟม
หน้าจอหน้าจอมันขึ้นอีโมจิดำๆอ่ะ มันยิ้มใส่กูแล้วมันวิ่งมันวิ่ง
บอกกูที่
มันวิ่งมันวิ่ง
บอกกูที่มึงเกิดไหนมึงเกิดไหน
แล้วหลังจากนั้นผมก็รอให้ไข่ดาวมานะครับ เพราะว่าเขาตายแล้วก็เกิดไกลมาก
ยิงไม่โดนเหรอ
แต่ว่าผมมีแผนที่จะแกล้ง
เฮ้ย
ยิ
ผี ตกใจหมด
ยินดีต้อนรับค่ะ
โอ้ ยินดีต้อนรับหัวใจเกือบวายฮะ
ไปไปไป
หุ่นตัวดำๆไง
ยินดีต้อนรับค่ะนี่เมดเอง
เออกูปิดแสงอะ จะได้อรรถรส อรรถรสโคตรอรรถรสแหละ โคตรจะมืด
นี่เมดเองค่ะไปไปไป ไปกันต่อจากอันเมื่อกี้แฟมอย่าเดินไปอีกแล้วนะเดินอย่างไกลอ่ะไม่มี checkpoint ด้วยอ่ะประเด็นเฮ้ยหรือเทียน
เออ ไหนดำๆอยู่ไหนวะ
เมื่อกี้คือ checkpoint วะแต่เราไม่ได้กดนะกดไม่ได้นะแต่ว่านี่ทำการเข้ามาจุดเดิมแล้วห้องเมื่อกี้ไม่มีอะไรละ
และหลังจากที่ผมเดินมาเรื่อยๆผมไม่ได้เจอ checkpoint สักทีเอ้ยกว่าจะเจอ
โอ้ hell no เฮ้ย checkpoint
Save save ไปเลย
ไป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 
เอาล่ะทุกคนผมว่าคลิปวิดีโอนี้จะจบเพียงเท่านี้กันนะครับและนี่เป็น part แรกเดี๋ยวจะมี part ที่2 part ต่อไปจะมันมากกว่านี้ผมก็ขอตัดจบไปก่อน แล้วเจอกัน part ที่2 bye